ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับนะ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆนะ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้เราก็จะมาทำนายทายทักเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่สากลเช่นเคยนะครับผมทำนายด้วยไพ่ทาโร่สากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ และทุกคำทำนายของผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่อ้างอิงจากแนวทางสากล ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การเสี่ยงทาย random หรือ Situationship นี้ปกติผมจะใช้ไพ่หนึ่งหรือสองสำรับแล้วแต่ความเหมาะสม วันนี้ผมจะใช้ไพ่เพียงหนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับ โอเคครับทำใจสบายๆมาเริ่มเสี่ยงทายกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่าใครรักคุณมากเขาอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ มาเสี่ยงทายไปด้วยกันนะครับ การเสี่ยงทายนี้เป็นเรื่องของไพ่ทาโร่และความเชื่อ ทำนายไปตามแนวทางสากลนิยม ผลที่ได้จะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านนะครับ อืม The Devil มาเลยใบแรก ใครรักคุณมากเขาอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิตได้ Devil ใบแรกเลยไม่ธรรมดา คนนี้รักคุณมากจริงๆทั้งรักทั้งหลงทั้งปรารถนาอย่างแรงกล้าเลย คุณไม่ต้องกังวลนะ Devil ออกมา Devil มันเป็นไพ่มีดีมีร้ายนะ ในทางที่ดีก็คือเสน่ห์ราคะตัณหากามอารมณ์อะไรแบบนี้ความอิ่มเอมสมบูรณ์ทางโลกนะ อิ่มหนำสำราญทางโลกกินกันจนพุงกลางอะไรแบบนี้เออ แต่ถ้าเป็นทางลบก็คือระมัดระวังล่ะ อย่าหลวมตัวไปในทางที่เสื่อม ในทางที่ลุ่มหลงมัวเมาแบบนี้ มันขึ้นอยู่กับคุณว่า Devil จะส่งผลอย่างไรอยู่ที่การวางตัวของคุณเองถ้าคุณวางตัวดีมีสติอยู่เสมอ Devil นี้จะให้ความอิ่มหนำสำราญในทางโลกรวมไปถึงเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยนะครับ ข้อพึงระวังคือระวังความลุ่มหลงมัวเมาเกินไปเท่านั้นเองนะ ถ้าอะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีเอาแต่พอดีพอดีนะครับ ประมาณนี้ดีงามแล้วก็โอ้โห ใบแรกมาก็ Devil เลยนะ ทั้งรักทั้งหลงเลยดูพลังงานแล้ว นอกจากนี้ยังตีความได้ด้วยว่าคุณอาจจะกำลังไปชอบใครบางคนอยู่เช่นกันนะครับจะใจตรงกันไหมนะเขากับคุณเออ โอ้โห Temperance พูดไม่ทันขาดคำจะใจตรงกันไหมคุณกับเขามีโอกาสใจตรงกันนะ Temperance เอ่อความ balance สมดุลในความรู้สึกในอารมณ์การจัดการการปรับสมดุลชีวิตอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงการใช้ชีวิตให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมเป็นไปได้ว่า Devil และ Temperance นี้บ่งบอกว่าทั้งคุณและเขาค่อนข้างใจตรงกันมีโอกาสที่คนที่รักคุณอยู่ตอนนี้ก็คือคนที่คุณหมายตาหมายใจอยู่เช่นกันประมาณนี้แต่จะใช่หรือไม่ใช่ขอไพ่ confirm อีกสักใบสิครับอืม คนที่รักคุณมากอยากได้คุณเป็นคู่ครองเป็นคู่ชีวิตตอนนี้ใช่คนที่คุณชอบอยู่หรือไม่อืม ใช่ <laughs> The Empress เชื่อมั่นในพลังงานไพ่นะแม้จะเป็นการเสี่ยงทายไม่สามารถตรงกับทุกท่านแต่หน้าไพ่มาอย่างนี้เราทำนายไปตามหน้าไพ่นะการเสี่ยงทายได้ The Empress ตำราสากลว่าไว้ว่าเขามองคุณดีมากเขาชื่นชมคุณมากหรือในทำนองกลับกันคุณก็มองเขาดีมากเช่นกันมีโอกาสเป็นคนที่คุณสนใจมีโอกาสเป็นคนที่คุณอยากได้มีโอกาสใจตรงกันถ้าคุณผู้หญิงได้มาดูคลิปนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้แปลว่านะทำนายว่า คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยกระดับชีวิตสูงขึ้นได้มีโอกาสเข้าสังคมไฮโซกินหรูอยู่แพงอะไรแบบนี้สวยๆรวยๆไปเลยนะถ้าคุณผู้ชายได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้ก็เป็นดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนมากมายนารีอุปถัมภ์หมายความว่าเอ่อคบหาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีนะครับโชคดีมาจากสุภาพสตรีไม่ได้แปลว่านั่งนั่งเฉยๆนอนๆเฉยๆแล้วให้ผู้หญิงเลี้ยงไม่ใช่นะเออนารีอุปถัมภ์คือเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีแล้วมีโชคดีแบบนี้และความหมายเพิ่มเติมของ The Empress คือถ้าท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ใครมีคู่มีครอบครัวครองคู่กันแล้วนะครับมีโอกาสมีลูกมีบุตรนะครับประมาณนี้ส่วนคนโสดจะเจอคนดีคนถูกใจแน่นอนและมีโอกาสเป็นคนที่คุณก็อยากได้อยู่แล้วใจตรงกันเออ มาดูกันต่อนะครับอืม พลังงานสวยงามวันนี้ สามใบแรกก็ Devil Temperance Empress ไปแล้วไม่ธรรมดาเลย ใบต่อไปช่วยขยายหน่อยซิว่าเขาลักษณะอย่างไรเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่ตอนนี้ คนที่รักคุณมากเขาคือใคร หกถ้วย Six of Cups ใบนี้มาหลายคนดีใจหลายคนสะดุ้งเพราะว่าใบนี้ตีความได้หลายอย่างอย่างแรกคือคนเก่าๆในสังคมแวดล้อมเพื่อนเก่าคนสนิทเก่าๆคนที่ห่างหายไปนานหรืออีกความหมายหนึ่งเป็นไพ่แฟนเก่าก็ได้แต่ผมไม่อยากให้มองไปที่แฟนเก่าเพราะหลายคู่นะบางบริบทจบไปแล้วก็ให้แล้วกันไปบางบริบทบางท่านจบกันดียังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็เป็นเพื่อนกันต่อไปแต่ในบางบริบทบางท่านทะเลาะกันแยกย้ายกันไปไม่มองหน้ากันอีกไม่คบกันอีกก็ไม่เป็นไรนะครับต่างคนต่างอยู่เราไม่เบียดเบียนกันและกันถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปคิดมากเรื่องแฟนเก่าผมมองว่าใบนี้เป็นเพื่อนเก่ามากกว่าเพราะตามภาพหกถ้วยเนี่ยเป็นการส่งมอบสิ่งดีๆให้กันคุณเห็นตามภาพไหมเนี่ยยื่นสิ่งดีๆให้กันนั่นแปลว่าไม่ว่าคนเก่าคนนี้จะเป็นใครรู้จักกันมานานแค่ไหนเขาหรือเธอจะมายื่นสิ่งดีๆให้คุณหรือกลับกันคุณก็จะยื่นสิ่งดีๆให้เขาเช่นกันเป็นความถ้อยทีถ้อยอาศัยเพราะฉะนั้นถ้าใครทะเลาะกับใครอยู่ไม่ต้องหัวร้อนนะครับปล่อยผ่านไปเลยกรณีนี้ของหกถ้วยนี้คือคนที่ยังดีต่อกันยังมีน้ำใสใจจริงต่อกันเท่านั้นและมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วไม่ใช่คนใหม่ที่เพิ่งมารู้จักกันใหม่ๆไม่ใช่ถ้าใครไม่เคยรู้จักกันมาก่อนโผล่มาจีบระวังโดนหลอกนะครับอันนี้ต้องรู้จักกันอยู่แล้วโอ้โหคนกันเองนี่เองใช้ได้เลย สบายแบบนี้ต่อกันติดง่ายจูนกันติดง่ายไม่ต้องปรับตัวกันเยอะ รู้จักกันดีอยู่แล้ว เขาจะทำยังไงต่อไป อืม โอ้โหมาจีบแน่นอน อัศวินไม้เท้า อ่า ค่อนข้างมาอย่างเรียกว่ามีการวางแผนวางแผนมาอย่างดี ทบทวนมาอย่างดีแล้วว่าเขาจีบคุณแน่ เขารักคุณแน่ เขาเข้าหาคุณแน่เพียงแต่ว่าเขาจะมาแบบสุภาพอ่อนโยน แล้วก็มีหลักการสักหน่อย ไม่ใช่มาจีบส่งเดชแบบทิ้งๆขว้างๆ ขออนุญาตใช้คำนี้ให้นึกภาพออกหมายความว่ามาจีบเล่นๆไปอย่างนั้นไม่ใช่ เขาคนนี้รักจริงหวังแต่งมาจีบจริงอยากได้คุณเป็นคู่ครอง และทบทวนข้อดีข้อเสียมาอย่างดีแล้วว่าตัวเขามีข้อดีข้อเสียอย่างไร คุณมีข้อดีข้อเสียอย่างไร เท่าที่รู้จักกันมารู้จักเห็นนิสัยใจคอกันมา มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการคบหากันเขาทบทวนศึกษาทำการบ้านมาเป็นอย่างดีแล้วคนคนนี้เข้าหาคุณอย่างแน่นอน โอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็อืม ใครรักคุณมากเขาอยากได้เป็นคู่ครองเป็นคู่ชีวิตชัดเจนแล้วว่าเป็นคนกันเองเนี่ยแหละ เผลอๆจะเป็นเพื่อนเก่าบางคนด้วย ที่ไม่เคยจีบกัน ไม่เคยเป็นแฟนกัน วันดีคืนดีหวนกลับมาเจอกันอ้าต่างคนต่างมีความมั่นคงสวยขึ้นหล่อขึ้นแบบนี้ ปิ๊งกันอีกรอบนึงอ้า <laughs> ปิ๊งกันอีกรอบนึงเป๊ะเลย ราชาเหรียญ King of Pentacles มีโอกาสได้คนนิสัยดีนิสัยรวยประมาณนี้ ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครความราชาเหรียญเป็นตัวแทนของอภิมหาเศรษฐี นิสัยดีนิสัยรวยความเพียบพร้อม perfect นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา ถ้าเป็นตัวคุณทำนายว่าตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองสุขสบายดีพอสมควร ไม่เดือดร้อนใดๆ หากมีปัญหาใดๆ คุณมีความสามารถมากพอที่จะจัดการได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าทำนายฝั่งเขาก็แปลว่าเขาคนนี้ช่วงเวลานี้มีความเพียบพร้อมมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากขึ้นกว่าแต่ก่อน หมายความว่าถ้าแต่ก่อนคุณกับเขาเคยรู้จักกันมา คุณเคยเห็นเขามาโดยตลอดว่าเขาอาจจะเคยล้มลุกคลุกคลานใดๆมาก็แล้วแต่ ปัจจุบันนี้เขาเติบโตขึ้นแล้ว มั่งคั่งขึ้นแล้ว มั่นคงขึ้นแล้วแบบนี้ และพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งที่พึงพอใจ ซึ่งเขาเล็งไว้แล้วว่าเป็นคุณ ดวงดีนะเนี่ยใบนี้มาไม่ธรรมดา มีโอกาสเจอคนนิสัยดีนิสัยรวยดังกล่าวประมาณนี้ หรือจะเป็นตัวคุณเองด้วยก็ได้ที่จะร่ำรวยมั่งคั่งด้วยตัวเองบางท่านบอกว่าฉันยังอยากโสดอยู่ยังรักความอิสระยังไม่อยากมีใครขออยู่โสดรวยๆได้ไหมก็ได้เช่นกันแล้วแต่คุณจะเลือกนะครับแต่ดวงชะตามาแบบนี้เรียกว่าได้เสี่ยงทายได้ราชาเหรียญเนี่ยชีวิตดีแน่นอนไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ดีทั้งนั้นรับไว้เลยนะผมรับด้วยคนนะโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็เออโห พลังงานดีงาม ดีมากๆด้วยแล้วก็ โอ้โหอัศวินดาบ Knight of Swords โอ้โห คนคนนี้ระหว่างที่เขาทบทวนว่าจะมาจีบคุณอย่างไรเมื่อไหร่จะทำการใดเขามีความใจร้อนอยู่ลึกๆเพียงแต่เขายังเก็บกิริยาอยู่เก็บอาการอยู่เพราะกลัวว่าจะสูญเสียมิตรภาพหรือกลัวจะเข้าใจผิดหรือว่ากลัวจะมากไปน้อยไปอะไรแบบนี้เขากำลังชั่งใจอยู่ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่ลึกๆแล้วเขาใจร้อนมากแล้วใจแทบขาดแล้วนะครับที่จะมาหาคุณเนี่ยเออ เอ็นดู วันนี้มีพลังงานทั้งไม้ทั้งดาบ มีทั้งความสุขุมรอบคอบในคนเดียวกัน แล้วก็ความใจร้อนในคนเดียวกัน คนเรานะบางทีก็แล้วแต่อารมณ์มันแต่ละวัน โอ้โหห้าไม้เท้า Five of Wands คุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์มากคนมากความหรือเปล่า ณ เวลานี้เมื่อเสี่ยงทายได้ใบนี้ก็ต้องทำนายเป็นสองกรณีนะ เท่าที่เห็นชัดๆคือหนึ่งถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้คุณหรือเขาหรือทั้งสองฝ่ายเลยกำลังตกอยู่ในวงล้อมของการที่ชุลมุนวุ่นวายมากคนมากความ คนแวดล้อมไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ ความวุ่นวายในที่ทำงาน ความวุ่นวายแถวบ้านอะไรครอบครัวอย่างเงี้ย หรือญาติพี่น้องไม่ค่อยลงรอยกันใดๆก็แล้วแต่จำกัดความไว้เลยว่ามากคนมากความช่วงเวลานี้ ถ้าปลีกตัวได้จากสังคมปลีกวิเวกได้ลดการพบปะสังสรรค์ได้ พบปะผู้คนเท่าที่จำเป็นจะดีมากเลยนะครับ ประมาณนี้ และที่สำคัญต้องขออนุญาตเตือนตรงๆเลยนะ อย่าไปแบกรับภาระแทนใคร อย่าออกหน้ารับแทนใครทั้งสิ้น ธุระใครให้เขาจัดการไปเอง อย่ารับแทนใคร ไม่ฉะนั้นคุณจะเดือดร้อนจากปัญหาของคนอื่น ประมาณนี้นะครับ โอเค ไปกันต่อเลย ไม่ต้องกลัวห้าไม้เท้า มันเป็นความชุลมุนวุ่นวายของภาวะแวดล้อมหรือสิ่งปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เท่านั้นเอง ดูทรงและดวงดีมาขนาดนี้วันนี้มีไพ่ดีๆมากมายระดับราชาเหรียญ Empress ระดับนี้ไม่ธรรมดา ดวงดีย่อมมีอุปสรรคเป็นธรรมดานะครับมารไม่มีบารมีไม่เกิดบางทีคนเราโอ้โห The Moon ระวังความกังวลนะระมัดระวังความกังวลบางทีนะคุณอาจจะเผลอเก็บเรื่องราวของคนอื่นมาคิดสอดคล้องกับเมื่อกี้เลยห้าไม้เท้ามากคนมากความและ The Moon คุณมักจะเก็บเรื่องราวคนอื่นมาคิดเพราะพื้นฐานคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนมนุษย์อะไรแบบนี้คุณเห็นใครคุณก็สงสารเข้าไปหมดจริงไหมครับถูกไหมครับอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะขออนุญาตแนะนำตามตรงนะว่าเราเมตตาคนได้เราสงสารคนได้แต่ต้องดูแลใจตัวเองด้วยบางทีเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเมตตาคนอื่นมากไปแล้วมาทุกข์เครียดเองอะไรแบบนี้ระมัดระวังสักนิดนึงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนนี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองในความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่าทั้งคุณและเขาต่างคิดถึงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืนนอนไม่ค่อยหลับอะไรแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องปกติของคนที่ไกลกันหรือคิดถึงกันอยู่แบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กำลังจีบกันอยู่คนที่กำลังลุ้นกันอยู่ก็จะคิดถึงกันเป็นพิเศษนะแล้วก็อืม โอ้โหเด็กถือดาบ Page of Swords ดีมากดีมากเมื่อกี้มีพลังงานความวุ่นวายของผู้คนนะมากคนมากความใบนี้บ่งบอกชัดเจนผมหายห่วงละว่าคุณเป็นคนที่มีจุดยืนชัดเจนแล้วก็มีความแน่วแน่พอสมควรแม้คุณจะมีความเมตตามีความใจอ่อนบ้างแต่ถ้าถึงเวลาต้องสู้ต้องลุกขึ้นมาฮึบสู้กับอุปสรรคคุณจะไม่หวาดหวั่นหวั่นไหวต่ออุปสรรคดีมากนะครับขอเชียร์นะครับ เป็นกำลังใจให้เลยดีมากๆเลยนะครับมาดูกันต่อนะครับว่าคนที่รักคุณอยู่อยากเป็นคู่ครองคุณอยากเคียงข้างคุณเขาจะทำยังไงต่อไปจะ action ใดๆต่อไปจะมีสิ่งดีๆใดๆเกิดขึ้นหรือไม่ โอ้โหสิบเหรียญครองคู่แน่นอนสิบเหรียญเป็นไพ่การเงินเป็นไพ่เศรษฐีก็จริงแต่ในบริบทของความสัมพันธ์คือไพ่ครอบครัวการครองเรือนครองคู่การแต่งงานการสมหวังในความรักเอ้าใบนี้มาคนโสดที่อยากมีแฟนคุณจะสมหวังนะมีโอกาสสมหวังใช้คำว่ามีโอกาสแล้วกันเพราะคงไม่สามารถสมหวังได้ทุกคนการเสี่ยงทายได้ไพ่ใบเดียวกันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้ตามนี้แต่มีโอกาสได้มากน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านนะครับที่แน่ๆสิบเหรียญเป็นสัญญาณดีแล้วว่ามีโอกาสสมหวังในความรักอย่างมากเลยเขาเองก็มีโอกาสสมหวังในคุณคุณเองก็มีโอกาสสมหวังในเขาประมาณนี้และทำนายเพิ่มเติมว่าถ้าท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์การเงินคุณจะดีเลิศวันนี้ไม่ธรรมดา มีทั้งราชาเหรียญทั้งสิบเหรียญคุณที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณเตรียมมีดวงการเงินที่ดีเลิศได้เลยนะครับทั้งราชาเหรียญทั้งสิบเหรียญถ้าใครมีปัญหาการเงินอยู่จะพบทางออกพบทางสว่างมีทางคลี่คลายคนที่ไม่ได้มีปัญหาจะมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเออช่วงนี้ใครลงทุนอะไรไว้มีโอกาสได้กำไรด้วยนะยิ่งคนค้าคนขายนี่ยิ่งชัดเจนเลยส่วนคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งของคุณโดยลำดับแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับโอเคมาดูกันต่อนะ แล้วก็ ดีงามวันนี้ ไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ไม่ธรรมดา นอกจากดวงความรักจะดีแล้วดวงการงานการเงินก็ดีด้วย เป็นช่วงขาขึ้นของคุณอย่างแท้จริงไพ่ดีงามมากวันนี้นะครับจากการเสี่ยงทายวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลย มีคำเตือนเล็กน้อยให้ระวังมากคนมากความเท่านั้นเองนะอย่าไปออกรับหน้าแทนใครอย่าไปรับปัญหาของคนอื่นเท่านั้นเอง นอกนั้นดีหมด นอกนั้นดีหมด The High Priestess นักบวชหญิงเอ้ยคุณงามความดีของคุณจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จสมหวังแทบจะทุกอย่างที่ไม่เกินวาสนาไม่เกินกำลังณบัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับรับไว้เลยนะตั้งใจทำสิ่งใดคิดหวังคิดอ่านการใดลงมือทำเลยดวงดีแล้วไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆมันจะดีขึ้นมาดวงดีแปลว่าทางสว่างฟ้าเปิดทางสะดวกรีบทำสิ่งดีๆเลยนะครับไม่ธรรมดาโอเคมาดูกันต่อ โอ้ดีงามดีงาม คิดอ่านการใดอยากทำสิ่งดีๆใดๆลงมือทำได้เลยช่วงดวงดีคืออุปสรรคน้อยเออ โอ้อุปสรรคน้อยชัดเจนเป๊ะไพ่ทาโร่รู้ใจเรามากขนลุกอีกแล้วแปดไม้เท้า ความสำเร็จกำลังมาเยือนการพุ่งทะยานไปข้างหน้าไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สื่อสารตรงๆตามภาพตามหน้าไพ่แปดไม้เท้าที่พุ่งทะยานไปข้างหน้าตามตำราสากลว่าไว้ว่านี่คือความก้าวหน้าที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณในทุกๆมิติการงานการเงินชีวิตส่วนตัวความสัมพันธ์รักใครชอบใครมีโอกาสสมหวังทำงานทำเงินใดๆมีโอกาสก้าวหน้าเติบโตคนที่มีปัญหามีโอกาสแก้ปัญหาได้แบบนี้โอ้โหไม่ธรรมดาอีกสักใบนะครับมาดูกันสิส่งท้ายสักใบสวยๆเลยว่าวันนี้นอกเหนือจากเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ การเสี่ยงทายแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อนะครับ ขอให้ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับ ยินดีกับทุกท่านที่ดูมาจนถึงนาทีนี้วินาทีนี้โดยไม่กดข้าม เพราะไพ่ดีๆสามารถออกได้ทุกเมื่อนะครับ ไพ่ดีๆสามารถออกได้ทุกเมื่อเจ็ดเหรียญชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น เจ็ดเหรียญค่อยๆเติบโตเหมือนปลูกต้นไม้หว่านพืชหวังผลลงทุนได้สิ่งดีๆอะไรแบบนี้ชีวิตค่อยเป็นค่อยไปเติบโตอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นคงความเป็นไพ่เหรียญธาตุดินหลายอย่างอาจจะไม่รวดเร็วทันใจนักแต่ช้าๆแต่ว่ามั่นคงเอาไหมล่ะเออบางคนบอกไม่เอาฉันใจร้อนอยากได้เดี๋ยวนี้ก็แล้วแต่คุณแต่ถ้าว่ากันตามหน้าไพ่ใจเย็นๆค่อยๆเติบโตตามลำดับมั่นคงกว่าระยะยาวเรียกว่าจะมีความสุขความเจริญยาวๆสมหวังในความรักด้วยและสมหวังในเรื่องอื่นๆด้วยรับไว้เลยนะครับพลังงานวันนี้ดีมากโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ